สอนยืมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย เงินด่วนง่ายๆ ไม่ต้องโอนก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีช่องทางยืมเงินแบบใหม่มาแนะนำกันค่ะ นอกจากช่องทางกู้ยืมเงินออนไลน์ผ่านแอปในมือถือแล้ว ยังสามารถยืมเงินได้อีกช่องทางหนึ่ง นั่นก็คือการยืมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม โดยสามารถยืมเงินผ่านบัตร เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้ ส่วนวิธีการทำอย่างไรนั้น มีอยู่สองกรณีด้วยกัน ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่ง ยืมเงินผ่านบัตร เอ ที เอ็ม กรุงไทยบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย สามารถใช้ยืมเงินด่วนฉุกเฉิน ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้ โดยถ้าหากคุณเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้เสียบบัตร เอ ที เอ็ม กรุงไทยเข้าตู้ กดรหัส แล้วเลือกบริการอื่นๆ สอง เลือกบริการอื่นๆอีกครั้ง แล้วกดที่สหกรณ์ออมทรัพย์ สามกดรับเงินกู้ แล้วระบุจำนวนเงินที่ต้องการกู้ สี่ รอรับสลิป โดยการยืมเงินผ่านบัตร เอ ที เอ็ม จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร และ ห้า ถอนเงินที่ยืมมาได้เลย ทั้งนี้การยืมเงินผ่านบัตร เอ ที เอ็ม กรุงไทย ด้วยวิธีนี้ได้เฉพาะผู้ที่ออมเงินกับสหกรณ์ที่เป็นสมาชิกอยู่เท่านั้นนะคะวิธีที่สอง ยืมเงินผ่านบัตร เอ ที เอ็ม กรุงไทย บัตรเงินด่วนกรุงไทย กรณีที่สอง เป็นการยืมเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ที่หลายท่านเรียกว่า ยืมเงินจากบัตร เอ ที เอ็ม กรุงไทย ผ่านบัตรกดเงินสด เค ที ซี Proud โดยท่านสามารถสมัครเพื่อใช้ยืมเงินด่วน ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้สะดวกและเร็วมากๆ ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าการกู้นอกระบบโดยท่านสามารถสมัครบัตรกดเงินสด เค ที ซี Proud หรือบัตรเงินด่วนได้แค่ท่านที่มีรายได้สูงกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และมีอายุงานในปัจจุบันมากกว่า สี่ เดือนขึ้นไป เพื่อเป็นการใช้ยืมเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ผ่านบัตร เค ที ซี Proud ในยามฉุกเฉินนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ